สวัสดีครับวันนี้ผมวีมงวิจิตรนะครับ ตรงหน้าผมคือวิกเตอร์500นำชัยนะครับ จากอู่นำชัยเลย สีเขียวลายไทยนะครับต่อจากอู่ส้นชัย ด้านหน้าก็แต่งสไตล์ นครปฐมเนาะสปอตไลท์สามคานกระจกนาซาพร้อม บังฝุ่นนะครับ ฝนเพิ่งตก เละอยู่ฮะ รถตัดลายนะเกอร์ จบไฟปัตตานี เละครับเละ ฝนเพิ่งตก ส้นชัย บอกเลยว่าเละเละครับ วันนี้ ท่อสามปากสองข้าง แน่เปิดไฟ มีไฟหมุนนะครับ4ตัว เลขถูกหรือเปล่าไม่รู้ผมเรียกไฟหมุน สดครับผม วันนี้เละเลย นี่ครับมาดูคันอื่นนะฮะ วิกเตอร์สีน้ำเงิน เตอร์สีน้ำเงินนะครับ โอ้ส้นชัยเหมือนกัน ทำไมถอยเร็วจัง เอาละครับ แน่
รถมันเลยไม่สวย
<laughs> เละครับ
แรงรถจะสวยหน่อย
นี่ครับนี้ ลายฟ้าผ่าเนาะเพิ่งออกมาใหม่ เห็นช่างออฟลงเฟซอยู่ พาชม รถบางไนท์นะครับ เดี๋ยวหาที่เดินดีๆก่อน โอ้ยเละ ออกมาแล้ว มาแล้วนะครับ สไตล์นครปฐมเช่นเคยครับ สปอตไลท์คาดบนล่างนะครับ บังฝุ่นเหมือนเดิมครับ โอ้พื้นเละเละ แต่หลังมีสปอตไลท์ โอ้ ฝนยังมีตกหน่อยๆนะครับเละ เละมากเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะไป ถ่ายภาพนิ่งต่อ วันนี้ก็พอสมควรเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ
Yeah.